หนึ่งท่าง่ายๆ แก้ปวดหลังร้าวลงไปที่ขา มาลองทำตามนะครับ เริ่มต้นจากนอนคว่ำไม่มีหมอนรองใบหน้าและอกนะครับ มือประสานกันวางไว้ระดับเดียวกับใบหูนะครับ จากนั้นครับค่อยๆดันตัวขึ้นมาให้ข้อศอกตึง แล้วหลังเนี่ยนะครับถูกยืด ให้บริเวณหลังนะครับ รู้สึกถูกยืด ค้างไว้เลยครับ สิบ วินาทีนะครับ นับหนึ่งถึงสิบ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เมื่อครบ สิบ แล้วค่อยๆผ่อนตัวลงช้าๆนะครับ พักแป๊บหนึ่งก่อน จากนั้นเซตที่สองครับค่อยๆยืดขึ้นมานะครับ ข้อศอกตึงเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พักแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อมาเซตที่สามนะครับ ค่อยๆยกแขนขึ้น ข้อศอกตึงเงยหน้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอครบสิบแล้วก็ค่อยๆผ่อนตัวลงนะครับ ลองไปทำตามดูนะครับ ใครที่มีการปวดหลังร้าวลงขา ทำตามแล้วดีขึ้นไหม พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยครับ